ก็ มาครึ่งเดียว เพราะวันนี้มันไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ มีเสียงแทรกด้วย ก็จะมาบอกว่าเพลงอะไรที่เบสขอมาที่รักของฉันคนเดียว ยังไม่ได้ร้องให้ฟัง บอกว่าอะไร เดี๋ยวจะร้องให้ฟังแต่ขอเรียกไปก่อน เพลงข้างหน้า โอเคนะ เสียงดังก็ อะไรอะ ที่เห็นข้างหน้าเพราะ หน้าเราบานมากเลย หน้าเราเต็มจอเลยถ้าเห็นเต็มหน้า เห็นไหม เราอายนะเราก็เลยเห็นแค่นี้ ฟังเพลงดีกว่านะ ดนตรีนานเหรอ
ไม่ได้เป็นผู้ร้ายไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่ได้มีเรื่องผิดใจใคร เจอคนก็ยิ้มให้เป็นประจำแต่ก็ติดที่เนื้อตัวมันคล้ำไม่มีคนสนใจ มองใครมากี่ครั้งถูกใจใครมาตั้งกี่หนทุกๆคนต่างก็หลีกไกล แค่อยากมีรักกับเขาสักทีแต่เป็นคนที่ผิวพรรณไม่ดีใจทำฉันไรพ่อแม่ให้ผมมาเท่านี้อันที่จริงเท่าที่มีก็ภูมิใจ ได้แต่หวังว่าจะมีบ้างใช่ไหม คนที่รักกัน จะดำก็ดำจะตัวไม่ใช่หัวใจ รูปร่างหน้าตายังไงแต่ก็รักจริงจะได้ลงเอยกับใครก็จะไม่ทิ้งจะรักกันจริงก็บอกกันมา ว่าอยู่ที่ไหน